ครับผม สวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้พามาชมแบบถึงที่นะครับผม ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทเขินจริงๆ นะครับผม พามาฟังเสินนะครับผม เสินนี่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวไทเขิน ถ้าทางล้านนานี่ ผมเคยได้ทำการซอ การจ๊อย การมาด ถ้าพี่น้องทางไทลื้อนี่จะมีขับลือนะครับผม แต่ของทางไทเขินเชียงตุงโบราณนี่เขาจะมีการเสินนะครับผม เสินนะฮะ ก็จะมีเครื่องดนตรีประกอบก็คือใช้ซึงนะฮะ ซึงเป็นเครื่องดีดประกอบในการเสินนะฮะ ก็คือการขับร้องนะครับผม การขับร้องจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับผม วันนี้ตั้งใจถ่ายมาเป็นพิเศษสำหรับชาว เรียกว่าฝากไปถึงชาวไทเขิน แล้วก็หลายๆ ที่หลายๆ ทางนะ จะได้เห็นประเพณีวัฒนธรรมของเขานะครับผม ก็อยากจะให้แนะนำตัวครั้งหนึ่ง พอดีก็เป็นช่างเสินชื่อเสียงดังของทางเชียงตุง จายยี่ปะเมืองลังนะฮะ ก็จะมาเสินมาซอ มาเรียกว่าจะมาแสดงวัฒนธรรมของชาวไทเขินให้ชมนะครับผม จะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวจะให้ชมนะครับผม
สวัสดีၶႃႈ တၢၼ်ႇပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ တီႈလႆႈမႃးႁၼ်ၽေႃႇရုပ်ႈၽၢပ်ႈ ဢၼ်ၶႃႈလႆႈသိူၼ်ၼႆႉ ၵေႃႈပိူဝ်ႈဝႃႈပဵၼ် ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉႁၵ်ႉၸၢတ်ႈ ၸၢတ်ႈၸိူဝ်ႉႁိုဝ်ၶႆႈ ဢၼုရၵ်ႉဝတ်ႉထၼထမ်းႁဝ်းၶႃႈ ၼႂ်းပိုၼ်ႉမိူင်း ဢမ်ႇႁႂ်ႈသဵႁၢႆႁိတ်ႈႁဝ်းၶႃႈ တၢမ်လင်ဢၼ်တီႈလႆႈႁဵတ်းမႃး တၢမ်ႁိတ်ႈတၢမ်ၵွင် တၢမ်ပရၽေးၼီႇႁဝ်းၶႃႈ တၢမ်ပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇ 5,000 ဝႃႇသႃႇၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢုတမ ဢရိယ မဵတ်ႉတယ ၶဝ်ၸဝ်ႈတင်းသၢမ် သိၼ်ႁႃႈ ပႃႇၼႃႇ ဢတိၼ်ႇ ၵႃႇမေႇ မုသႃႇ သုရႃႇၼၼ်ႉ ၵူၼ်းႁဝ်းဢမ်ႇဝဵၼ်ႉလႆႈ ၶေႃႈႁၵ်ႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ယႃႇပေလႃႉပႅတ်ႈၵပ်းဢၼ် ႁိတ်ႈ 12 ၵွင် 14 ပရၽေးၼီႇႁဝ်း 15 ႁိတ်ႈပေႃႈၵႃႉ 16 ၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၸိုဝ်ႈၸမ်ဝႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈလႆႈႁူႉလႆႈႁၼ်လီၵေႃႈ ၶေႃယႃႇပေလိုမ်း ၶႃႈတေႁဵတ်းတၢမ် ၶေႃႈၵူတ်းမၢႆ ႁဵတ်းပီလိူၼ်ဝၼ်းယၢမ်းဝႆႉယူႇတီႈၼႆႈသေၵမ်း ၽၢၵ်ႇတူၺ်းဢဝ်ၼေႃႈၼေႃႈၶႃႈ။
เป็นจายยี่ปะ
จายยี่ปะ อันนี้
เมืองลัง
จายยี่เมืองลัง อันนี้ จายยี่ปะ แต่ၶႃႈ จายยี่เมืองลัง
ครับผมนะ ต้นฉบับจริงๆ จายยี่เมืองลังจะได้เห็นได้ชมการเสินนะครับผม วันนี้ตั้งใจถ่ายทำให้เพื่อเผยแผ่วัฒนธรรมประเพณีของชาวเชียงตุงนะครับผม ยังไงก็จะให้ชมนะครับผม จะให้ชมประเพณีวัฒนธรรมของพื้นบ้านจริงๆ ของชาวไทเขินเมืองเชียงตุงนะครับผม เดี๋ยวจะได้ชมต่อนะครับ ขอบคุณครับผม ครับผม มาฟังการเสินการซอนะครับผม ต้นฉบับจริงๆ ของเชียงตุงนะฮะ
ပၢင်တေႃႇပီႈၼွင်ႉၶႂၼ်ၶိုၼ်း อันนี้มันปันฮีตภาษาขึนเฮาข้าเริ่มอ่อนเจื้อจาด เฮาหากตั้งก้อยใหญ่ทำขึน ปางแต่ก่อนหึงมึนเนย ซ้ำไปหัน อีกปอดูหันแจ้ง เดี๋ยวนี้ข้าเขาจะมาเสินสืบแทง อนุรักษ์วัฒนธรรมเฮากำหื้อมันแห้ง หื้อเปิดกึยเมือง บ่ได้ละต๋ามฮีตต๋ามบ้าน ต๋ามกองประเพณี ต๋ามฮีตทุ่งเมือง ก๋านบ้านกับก๋านเมือง ก๋านเกหาหอเรือน โครงก๋างเฮาข้าตั้งบ้านเด้คง คนเฮามนุษย์สองสารเฮาข้าตั้งใจ๋ตั้งคออู้ดีกำจาหื้อม่วนเข้าตี้ใจ๋กั๋น อันเนื้อเลือดแดดยังไขมัน มนุรักษ์อนุรักษ์วัฒนธรรม อย่าไปไล่ขาดกั๋น คืนกับวัน ก็หื้อเป๋นตี้สาลุมือไว้ กำพุทธศาสนา พุทธัง ธัมมัง สังฆัง อย่าหื้อได้ตกต่ำไต้ ตี้ลุกตี้นอนหื้อสาหื้อไว้ กู้ค่ำวันคืน มันสืบอายุเฮายืน คนเฮานี้ปอลืมฮีต 10 กอง 12 เหรียญกอง 14 เฮาข้า กำโบราณเปิ้นว่าไว้โตดหน้าคือผ่อหันดี ประเพณีเฮาฮ้องว่ามี 15 ฮีตปอกก้าหื้อมี 16 อย่าหื้อได้ตกเสนอกายามนุษย์ คนเฮากึ๊ดฮู้ไล่หื้อตางกำดี ก๋านตังดีเอ๋ยมันมีสี่เจียงแปดปา ก๋านตังตุ๊กขะมันดีก่อยหาไว้ เฮามาเป๋นเนื้อเลือดกับตังขึนขึนไตไต ตกเมืองไลก็ต้องเอาไม้เมืองนั้นแป๋งตอก เหมือนอัญญาเขาเจ้าบอกไว้ ไผอย่าไปลืม
<coughs>
ၵႂၢမ်းႁဝ်းၼႆႉလူးၼႃႇ တႃၽဵပ်ႇတဵမ်မၼ်း မိူၼ်ၶမ်းၵပ်းငိုၼ်း မီးလၢႆပဵၼ်လၢၼ်ႉပဵၼ်သႅၼ် လၢႆၵူတ်ႇၶဝ်ၸဝ်ႈယင်းႁူႉၸႂ်ၵိၼ်လူမီးသဵင်ႈ ၽဵပ်ႇတဵမ်မၼ်း မိူၼ်ၼင်ႇဝူဝ်းၵႂၢႆး ႁဝ်းတူၺ်းမိူဝ်းၸွမ်းလဵင်ႉ ၵေႃႈႁူႉဝႃႈ ၸၢင်ႈၶိုၼ်းယင်းယွမ်း။ ၵႂၢမ်းႁဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းတၢမ်းႁိတ်ႈတၢမ်းၵွင် မေႃၵွင်ဢိူၺ်း ၵေႃႈမၼ်းတိမ်ႇၸၢင်ႈၶိုၼ်းယင်းလႆႈ ၵႂၢမ်းၶိုၼ်းမႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈလွင်ႈတွင်ႉလွင်ႈသႆႈ ၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်း သလႃႇမႃးၸမ်ယူႇၵႆ ႁဝ်းၶႃႈၵိၼ်မိူဝ်ႈလႂ် ၽၢၵ်ႇသေမၼ်း ၶဝ်လူဝ်ႇရၵ်ႉသႃလူဝ်ႇဝႆႈ ၵူႈၶမ်ႈၶိုၼ်းဝၼ်း။ ၵႂၢမ်းႁဝ်းၼႆႉလူးၼႃႇ ပွင်တွင်တူၺ်းၵၼ် လွင်ႈတၢင်းတုၵ်ႉ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈမီး ၵၢၼ်တၢင်းႁၢင်ႈလီၵူၺ်းယဝ်ႉ ၽႂ်ၵေႃႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈမိူၼ်ပိူၼ်ႈ ဢဝ်ၼမ်ႉယႃႈပၢႆသီလူ လွင်ႈမႃးတႅမ်ႈ တၢင်းလၵ်ႉၶၼႃႇ ႁၢင်ႈသူၺ်ႇလဝ်ႈၶႅမ်ႉ ၽႂ်ၵေႃႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈၽိဝ်ၼုမ်ႇ ၽိဝ်တုမ်ႇယူႇၵူႈဝၼ်းၶိုၼ်း။ ၵၢၼ်ၶမ်းၵပ်းငိုၼ်း ၽႂ်ၵေႃႈၶႂ်ႈယင်းႁႂ်ႈမိူၼ်ၼင်ႇၼမ်ႉဢွၵ်ႇမေႃႇ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵွင်ၵေႃႈၶိုၼ်ႈပၢၼ်ၽေၽူႈလွႆ တၢမ်ၵႃႈဝႃႈ ၸိတ်ႉၸႂ်ႁဝ်းၸွႆႈ ၽႂ်ၵေႃႈယင်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈၽၢပ်ႇလူၵ်ႈ တၢင်းသုၵ်ႉသဝ်း ၽႂ်ၵေႃႈယင်းၶႂ်ႈၽင်ယိၼ်း ၸူးၸႂ်ၸူးၶွၼ်ႇ မၼုတ်ႉၵၢင်လူင်ၶၢင်ၶူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈၶႂ်ႈၶိုၼ်ႈၵႂႃႇဢၼ် မိူၼ်ၼင်ႇလႆႈၶီႇၶိူင်ႈမိၼ် ၽႂ်ၵေႃႈၶိုၼ်ႈၶႂ်ႈတဵဝ်းလိၼ် ၶီႇၵူင်ၵႂၢင်တႆး။ ၽလၢင်ႇၼိူဝ်ၽူႈဝႃႈ တႃဝၼ်းဢွၵ်ႇၵႂႃႇယဝ်ႉ မိူဝ်ႈမၼ်းတူၵ်းတၢမ်တႂ်ႈ ၶမ်ႈမႃးလႅဝ်ႁဝ်းသၢမ်ဝႆႈ တဵဝ်းသင်မႃးပဵၼ်တီႈပၸမ် ၶိုၼ်ႈၶိုၼ်ႈၵပ်းဝၼ်းၼႆႉ ၼိူဝ်တူဝ်မၢင်သင်ႁဝ်းၶႃႈ တဵဝ်းသင်မႃးၵိုတ်းဢွၵ်ႇ မီးၵႂၢမ်းဢူႈၵႂၢမ်းၸႃၵႂၢမ်းမွၵ်ႇ တီႈမီးၽႂ်မႃးသင်ႇသွၼ် ၵူၼ်းႁဝ်းၵိူတ်ႇမႃး ဢၼုရၵ်ႉဝတ်ႉထၼထမ်းႁဝ်းၶႃႈမႃး ပဵၼ်ႁိုင်ပဵၼ်မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵႂၢမ်းၵူၼ်းထဝ်ႈလဝ်ႈဝႆႉ ၸႅၼ်ႇၸႅၼ်ႇၶႃႈၵုၼ်ပဵၼ်ၵဝ်ႈ ၵဝ်ႈၸႅၼ်ႇၶႃႈၵုၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်လႅၼ် သႅၼ်ၸႅၼ်ႇၶႃႈၵုၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ပဵၼ်ပရိယေႃးသၢၼ် ၶႃႈၶဝ်ဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၵိၼ်ဢမ်ႇတၢၼ်း ႁဵတ်းႁိုဝ်ၸင်ႇတေပဵၼ်လႆႈ ၸဝ်ႈပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇ ႁဝ်းတွင်ႈလူႇႁိမ်သႃႁိမ်ဝႆႈ လူႇယၢတ်ႇၼမ်ႉတူၵ်းၵႂႃႇတႂ်ႈ သႃႇထုဢဝ်ဝုၼ် ႁဵတ်းမဵဝ်းၼႆႉ ၵၢၼ်လီၵၢၼ်ငၢမ်း မၼ်းတိုၼ်းမီးတီႈႁၢႆသုင်ၶႃႈဢေႃႈ။
ၵႂၢမ်းလဝ်ႈၼႆႉလူးၼႃႇ ၶူးဝႃႈတိူင်းမၼ်းလေႃႉ ဢၼ်ဝႃႈပိုၼ်ႉၽႃႉမၼ်းသုင် ႁဝ်းၵေႃႈတိုၼ်းဝႃႈမၼ်းသုင်၊ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၼႆႉမၼ်းၼႃ ႁဝ်းၵေႃႈတိုၼ်းဝႃႈမၼ်းၼႃ၊ ပႃႇသုတ်ႉထႃႇဢိူၺ်းၼေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတိုၼ်းဝႃႈမၼ်းပၼ်လႆႈ တိုၼ်းတၢင်ႇလႆႈ။ ၽႅၼ်ႇလိၼ်တၢင်းၼိူဝ် ထိုင်တၢင်းတႂ်ႈမၼ်းသုင် ႁဝ်းၵေႃႈတိုၼ်းဝႃႈမၼ်းၼမ်သုင်။ ဢီႈသင်ၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းတၢၼ်ႇၵုင်ႇၵုၼ်း ပေႃႈမႄႈတင်းသွင်တဝ်ႈ။ ၵႂၢမ်းႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၵိၼ်တၢၼ်း မၼုတ်ႉသူင်သၢၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ ထဝ်ႈၸွမ်းမိုဝ်ႉလိူၼ်ဝၼ်း ၸႂ်လီၵပ်းၽွမ်လမ် ထဝ်ႈမႃးၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်းဢိူၺ်း ၵေႃႈတေလႆႈၵၢႆပဵၼ်ၽွမ်ငွၵ်ႈ။ ၵိုၼ်းလီလီလူး ၵိၼ်ၶဝ်ႈတဵမ်သွပ်ႇ ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်း ႁဵတ်းယဝ်ႉၶဝ်ႈတဵမ်သွပ်ႇ သုတ်းတီႈၵေႃႈတေလႆႈလွၼ်ႉဢွၵ်ႇသေၵၢင် ၸႂ်လီၵပ်းၼိူဝ်ႉၼင် ၸုမ်ႇႁဝ်းယင်းသႂ်ဝၢၼ် ႁိုင်ၼၢၼ်းၵေႃႈတဵဝ်းယၢၼ်ႁဵဝ်ႇႁႅင်ႈ ၸႂ်လီၵပ်းသွင်တႃ လူႇၸႅင်ႈသမ်ႉမိုတ်ႈမူဝ်းၽၢင် ၸႂ်လီၵပ်းႁူၸႅင်ႈ သႂ်ၽွမ်ႉယိၼ်းၵႂၢမ်း ထဝ်ႈမႃးႁဵတ်းယဝ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈၵၢႆပဵၼ်ၵူၼ်းႁူႁူၼူၵ်ႇ ပိူၼ်ႈၼမ်ႁူဢမ်ႇဢုတ်ႇ ၵေႃႈလႆႈဝႃႈႁိုဝ်ပွႆး ထဝ်ႈၵေႃႈထဝ်ႈမႃးလႅဝ်လွႆးလွႆး ၵႅၼ်ႇၵုၼ်လူလီၸၢၼ် ၵၼ်ဝႃႈၶိုၼ်ႈဝၢၼ်ႈဢမ်ႇဝၢၼ်ႈ ၶႃႈဢမ်ႇႁၼ်သၵ်းတဝ်ႈလႆႈႁွင်ႉဝႃႈယၢင်ႇသၢမ်တီႈ။
ครับผม การเสินนี่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของชาวไทเขินจริงๆ นะผม วันนี้มาเสินให้ฟังแบบใกล้ชิดนะผม เพราะว่าการเสินแบบนี้นี่หาชมได้ยากนะครับผม ผมมาถ่ายทำแบบใกล้ชิดนะผม
ลางၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ၸႅင်ႈမႃးႁူႉၵႃႈတႃဝၼ်းဢွၵ်ႇ လၢင်းၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉမေႃမွၵ်ႇ ႁူႉဝႃႈတႃဝၼ်းၸွမ်းလွႆ။ ဢၼ်ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ႁူႉၵႃႈဝႃႈပဵၼ်ပၢင်ပဵၼ်ပွႆး ႁူႉဝႃႈၵိၼ်ၸိၼ်းၵိၼ်ၼိူဝ်ႉၵိၼ်လဝ်ႈ မၢင်သင်ႁဝ်းၶႃႈသမ်ႉထဝ်ႈၸွမ်းမိုဝ်ႉလိူၼ်ဝၼ်း တွင်ႈတူၺ်းႁဝ်းၵၼ် ယဝ်ႉသင်မႃးပၼ်ႁိုဝ် တိတ်းတူဝ်တႅင်ၸႂ်ႁိုဝ်မႅၼ်ႈ ႁဝ်းမၼုတ်ႉသူင်သၢၼ် ႁဝ်းယူႇၼိူဝ်ၼႃႈၽႅၼ်ႇလိၼ် ႁဝ်းမႃးၵိၼ်ၵမ်ၵႅၼ်ႇ လုၵ်ႉမိုဝ်းဝၼ်းယၢမ်း ၵူၼ်းႁဝ်းမၼ်းထုၵ်ႇထဝၢႆတၢၼ်း။
ครับผม จ้างเสินนี่เป็นจ้างเสิน เรียกว่าชื่อเสียงโด่งดังทางเชียงตุงนะครับผม ชื่อว่าจาอีปะนะฮะ วันนี้มาเสิน โอกาสพิเศษมาเสินให้ฟังแบบใกล้ชิดนะครับผม ครั้งนี้นะฮะ มาเสินให้ฟัง เพราะว่ามีโอกาสพิเศษจริงๆ นะผม มาถ่ายทำให้ดูนะฮะ สำหรับชาวไทเขินเชียงตุงนี่จะรู้จักดีนะผม
မၼုတ်ႉလူင်ၶူင်းၵၢင်ဢိူၺ်း တွင်ႈႁၵ်ႉၵၼ်ပႅင်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢတ်ႈၸိူဝ်ႉ ႁၵ်ႉၵၼ်မိူၼ်ပီႈ လီၵၼ်မိူၼ်ၼွင်ႉ လွပ်ႈၵၼ်ႁိုဝ်ပဵၼ်ယၢတ်ႇ ယႃႇႁိုဝ်ၶၢတ်ႇဢၼုရၵ်ႉဝတ်ႉထၼထမ်း ယႃႇႁိုဝ်လွင်ႈၸႂ်တိတ်းႁိုဝ်ပဵၼ်သေၵမ်း ပၢင်လင်တႄႉလူးၼႃႇ ယႃႇပေလိုမ်းလႆႈ မိူင်းပိူၼ်ႈႁွၼ်ႉပိူၼ်ႈမႆႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းလႆႈယူႇၵိၼ်ၵပ်းၵၼ်ၼႆႉ လႅဝ်မိုဝ်းမီးတၢင်းႁွၼ်ႉတၢင်းမႆႈ ၵူႈမိူဝ်ႈၶမ်ႈၶိုၼ်း ၽႂ်ၵေႃႈလႆႈၽၢတ်ႇထၼႃႇဝႃႈ ပုၼ်ၵိၼ်ပုၼ်တၢၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ဢႃႇယုယိုၼ်း။
การเสินการซอนี่เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านท้องถิ่นของชาวเชียงตุงไทเขินนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นพื้นบ้านเขา การเสินการซอ การขับร้องนะครับผม สำเนียงเสียงภาษาของไทเขินเชียงตุงจริงๆ นะฮะ วันนี้
ပၢင်ဢဝ်လီလီၼေႃႈ ႁဝ်းမႃးၸိူဝ်းႁၼ် တိုင်ယင်းတႃႇၼႃႈ ႁဝ်းလႆႈတီႈလႆႈၼီၸၢၵ်ႇလင် တွင်ႈတူၺ်းၵၼ်ႁေလႅဝ် ၵပ်းၸဝ်ႈတိုင်ၶႃႈ ယႃႇပေပႅတ်ႈလႃႈ ယၢႆႉၶႃၶႅင်ၵေႃႈ ႁိုဝ်လႆႈၸွမ်းႁၼ် ယၢႆႉၶႃၶႂႃပႆ တၢင်းၼႃႈတၢင်းလင် ႁိုဝ်တွင်ႈတူၺ်းၵၼ် ႁိုဝ်မၼ်ႈမႅၼ်ႈ ၶွၼ်ႈႁဝ်းမၼုတ်ႉ ၶူင်ၵၢင်တဵဝ်း ၼိူဝ်ၽိၼ်းၼိူဝ်လိၼ် ၸွမ်းၼႃႈၽႅၼ်ႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇၶိုၼ်းၸဵၼ်ႇၸႃႇ ၶွၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉ မေႃႁဵတ်း ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၼႃ ၵေႃႈႁူႉဝႃႈမၼ်းၼႃ၊ ၶွၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉ မေႃႁႃ ၵေႃႈၶိုတ်းဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈယူႇပိုၼ်ႉပသုထႃး ၶိုတ်းဝႃႈ တႃဝၼ်းတူၵ်းဢွၵ်ႇလႆႈ တူင်ႇမၼ်းလွင်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇလွမ်တႄႇတွင်ႉတႄႇသႆႈ ပေႃးလႆႈႁႃၵိၼ်ယူႇၵိၼ်ယႃႈ ၶိုၼ်ႈၸႂ်ႁဝ်းလေႃး ၽႂ်ၽႂ်မၼ်းမၼ်း မိုဝ်းမိုဝ်းဝၼ်းဝၼ်း ထဝ်ႈၵႄႇၵူႈမိုဝ်းၵူႈဝၼ်း ထဝ်ႈၵႄႇၸရႃႇ ၽႂ်ၵေႃႈတိုၼ်းၽၢတ်ႇထၼႃႇ ၵေႃႈတေလႆႈယႃႉ ၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈ။
ครับผม วัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวเชียงตุงนี่เรียกว่าการเสินนะครับผม วันนี้มาถ่ายทำให้ดูแบบใกล้ชิดนะฮะ โอกาสพิเศษจริงๆ นะครับผม จายีปะ เมืองลังนะฮะ ชื่อเสียงโด่งดังทางเชียงตุง ชาวไทเขินเชียงตุงจะรู้จักดีนะครับผม แล้วก็มีโอกาสคงจะถ่ายทำให้ดูจนจบนะฮะ
ပေႃႈတဵင်ႈ မီးမႃးလႃး မႄႈၶဝ်ၸဝ်ႈၸတ်းၸႂ်သဵင်ႈ မၼ်းၸင်ႇမီးသင်မႃးသိုပ်ႇၸႂ်ၶိုၼ်း။ ၵူႈဝႃႈပီႈတႃသွင် ပေႃႈၼႆႉမႃးႁိုင် မိူဝ်ႈၼမ်ႉၵႆႉလူႁၼ် ပၼ်တူႇသတိ ၼွင်ႉၵပ်းပီႈၵႆႉႁူႉယိၼ်းမႃး ၵူႈဝႃႈၸဝ်ႈၽြႃးၵဝ်ႇ ၵူႈတမႃးႁဝ်းယိၼ်းယဝ်ႉ ၵေႃႈမႄႈၵေႃႈတႃ ပေႃႈသွင်ၵူႈၽႂ်ၵႆႉႁၼ်မႃး တိတ်းတႃၵပ်းမႄႈမႃးလႃး ၵႆႉမီးသွင်ၵူႈ ႁဝ်းၵေႃႈပေႃးလႆႈႁူႉယူႇမိူၼ်ၵၼ်။
ก็ได้ไปตังอำลา สั่งป่า สั่งน้ำ สั่งหนอง สั่งกอง 14 15 เนาะ นะ
သင်ဝႃႈတၢင်းၼႃႈၵေႃႈယဝ်ႉ ႁဝ်းႁၼ်ဢိူၺ်း တၢင်းလင်ႁဝ်းယင်းမီးသင် တီႈလႆႈမႃးၵိုတ်းၸူဝ်ႈ ၽႂ်ၵေႃႈၼွၼ်းၶိုၼ်းၶိုၼ်းဝၼ်းဝၼ်းၵေႃႈ ၵွင်ၽီၽူႈ လၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ႁိုဝ်တိူဝ်ႉတီႈသၢမ်တူဝ် လၢင်ၵေႃႉတူဝ်ၵပ်းပႄႉတိုင်ၽူဝ်ဝႃႈ ႁိုဝ်လူၺ်ႈလူၺ်ႈဝႃႈ ႁိုဝ်မၼ်းမီးတၢင်းၵေႃႈယေႃႈဝႃႈ ၶေႃႁိုဝ်လုၵ်ႈယိင်းလုၵ်ႈၸၢႆးႁဝ်းၶႃႈ ပႆႁၵ်ႉၶွၼ်ငေႃႉလေႃႇဝႃႈ ပႆငေႃႉၶွၼ်လူၺ်ႈ ၶွၼ်ႁၵ်ႉႁိုဝ်မီး 12 ဢၼ်သွင်ႁိုဝ်မီး 15 ပေႃးပုၼ်ႈသွမ်ႇပၼ်ၵမ်ႉ တွၼ်ႈတူဝ်ႁဝ်းၶႃႈ တီႈတုၵ်ႉမေႃႁိုဝ်။ ႁဝ်းမီးမိုဝ်းလူဝ်ႇယုမ်ႇၼေႃႈ ႁဝ်းၼႆႉလူဝ်ႇထိုဝ် ႁဝ်းမီးမိုဝ်းႁဝ်းလူဝ်ႇသႃလူဝ်ႇဝႆႈ ယႃႇပေလိုမ်းၼမ်ႉလႄႈလိၼ် ႁိၼ်ၽႃယူႇတၢင်းတႂ်ႈ မၼ်းၵႅၼ်ႇလိူဝ်လဝ်ႈ။ မၼုတ်ႉၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ယႃႇပေလိတ်ႈၽႃႇသႃႇႁဝ်းလႄႈ တွၵ်ႇတၢမ်တႂ်ႈ ႁိုဝ်မေႃသႃမေႃဝႆႈ ၶႃႈသင်ႇဝႆႉ ယႃႇပေလိုမ်းႁိတ်ႈ 12 ဢၼ်ၵွင် 14 ပၽေးၼီႇႁဝ်း 15 ဢၼ်ႁိတ်ႈပၢႆးတၢင်းပွၵ်ႈၵႃႉ ဢၼ်မၼ်းမီးယူႇ 16 တႄႇဝႃႈပဵၼ်လီပဵၼ်ငၢမ်း ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းလႅဝ်း ၶႂ်ႈႁႂ်ႈယွၵ်ႇတူၵ်းပႆတၢင်းတႂ်ႈၼမ်ႉမႄႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵႄႇပႆလႅဝ်တလႃႇ ၶိုဝ်းမေႃႁႃၽတ်ႉထၼႃႇ တေလူႁႂ်ႈမီးၵမ်ၵႅၼ်ႇၼႆလူး ယိင်ႈၵႃႈ
ครับผม ท่านนี้ก็เป็นหนานหลงล่าเมือง ก็เป็นจ้างเสินเก่าเหมือนกันนะผม ตรงนี้นะฮะ หนานหลงล่าเมืองเป็นจ้างเสินเก่า ชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกันนะผม วันนี้จ้างเสินรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่มาเจอกันนะฮะ แล้วก็มาเจอฝ่ายวัฒนธรรมนะ มีโอกาสได้มาเจอเขา แล้วก็ขอให้เขาเสินเขาซอให้ฟังนะผม ชาวไทเขินเชียงตุงจะรู้จักดีนะฮะ โดยเฉพาะชาวเมืองลังนะ ลัง จายิปะเมืองลังนะผม นะ ตรงนี้ก็เป็นหนานหลงล่าเมืองนะฮะ
ဢၼ်လႂ်ႁဵတ်းတႄႉ ယႃႇႁႂ်ႈမီးၵႂၢမ်းပွင်ၶိုၼ်ႈဝၢႆးၼိူဝ် ဢၼ်မိူဝ်ႈၸဝ်ႉမိူဝ်ႈၶိုၼ်းမိူဝ်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ပဵၼ်တီႈလီမိုဝ်းသႃတၢင်ႇၵဝ်ႇၵူဝ်ၵၢႆႇၵူႈမိုဝ်းၶမ်ႈၶိုၼ်းလႅင်း ၽႂ်မေႃပႅင်ၵေႃႈမိူၼ်ၾႆးၾႃႉသွင်ႇလႅင်း ၽႂ်မီးႁႅင်းၵေႃႈတဵဝ်းတၢင်း မွၵ်ႇၵွၼ်ႇမွၵ်ႇၼူၺ်ႇ ယၢၼ်ႇၵိင်ႇၵူဝ်ၶႃႈ ၽႂ်မေႃဢၼုမေႃးတၼႃႇဝႆႈသႃလႅဝ် မိူဝ်ႈၸဝ်ႉမိူဝ်ႈလႃႈ မၼ်းၵေႃႈလႆႈထုၵ်ႇၵိၼ်လီ တၢင်းတုၵ်ႉဢမ်ႇမီး တၢင်းၶီဢမ်ႇၵႆ တၢင်းၶႆႈဢမ်ႇၵိူင်ႇ ဝႆႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ သႃႇထုဝၼ်ႇတႃႇ မိူဝ်ႈၸဝ်ႉတီႈလုၵ်ႉတီႈၼွၼ်း ဢၼ်ႁဝ်းသႃလုၵ်ႈၼႂ်းႁိူၼ်း ယႃႇပေလိုမ်း
นะ วัฒนธรรมนะ แต่ละที่แต่ละทางก็ต่างๆ กันนะ ชาวลื้อ ไทลื้อนี่ชอบฟังขับลื้อนะผม ชาวล้านนานี่ชอบฟังซอนะ แต่ชาวไทเขินนี่เขาจะเน้นเสินนะผม ก็อย่างที่เห็นสดๆ กันอยู่นี้นะฮะ
ၵၢဝ်ႇယဝ်ႉ ၵေႃႈၶေႃႁႂ်ႈပဵၼ်ၵႂၢမ်းလီ။ ၵၼ်ဝႃႈၽိတ်းလွႆဝႃႈၸီႇ ၵေႃႈယႃႇပေမီးၵႂၢမ်းမႃးလဝ်ႈ။ ဢၼ်သူၸဝ်ႈလႆႈၵိူတ်ႇမႃး ႁိုင်မိူၼ်ၼၵ်းပဵၼ်ၶႂၼ်ၵဝ်ႇ ယႃႇပေမီးၵႂၢမ်းလဝ်ႈတဵၼ်းၶႂၼ်။ ႁူႉၵေႃႈႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈၵၢဝ်ႇပၼ် တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် ၶႃႈၼမ်မႃးသွၼ်ပၼ် ပေႃးတၼ်းယင်းႁၼ်ၼႃႈ လၢင်းၵေႃႈတေၽိတ်း လၢင်းတီႈၵေႃႈတိတ်းၸႂ်ၶႃႈ လွင်ႈလိုမ်းပႆလႅမ်ႈလႆႈတႃလႆႈဝႃႈ ဢၼႃႇၵတ်ႈပေႃႈလုင်းလႄႈမႄႈပႃႈ ဢၼ်သူၸဝ်ႈၵိူတ်ႇမႃးဢွၼ် ဢၼ်သူၸဝ်ႈၵိူတ်ႇမႃးမိုၼ်း ၵူၼ်းႁဝ်းတႄႉ လၢင်းၵေႃႈႁူႉ လၢင်းတီႈၵေႃႈလိုမ်းၵေႃႈမီး။
ครับผม วันนี้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆ นะครับผม มีโอกาสมานั่งฟังจายีปะ มาถ่ายทำจายีปะเสินให้ฟังสดๆ นะฮะ ตรงหน้านะครับผม โอกาสพิเศษจริงๆ นะ เพราะว่างานวัฒนธรรมนี่ผม เครือข่ายวัฒนธรรมหลากหลายนะครับผม วันนี้มาทางของชาวไทเขินเชียงตุงนะครับผม
ၵိုတ်းလႆႈလႅဝ်ႉ ၸင်ႇဢဝ်လိုမ်း ၶမ်ႈဝၼ်းၶမ်ႈဝၼ်းၵပ်းၶိုၼ်း မၼ်းၸိုင်ၸၢင်ႈလႆႈလွၼ်ႉၼႄ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ၼုမ်ႇႁေလႅဝ်ႉ ၸွင်ႇတေလႆႈၵႄႇ လုၵ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းပေႃႈၵပ်းမႄႈ မၼ်းၸႂ်လွင်ႈလႆႈ သမ်ႉဝႆႉၼိူဝ်မိူၼ်ၼမ်ႉမၼ်းတႃႇၾႆး မၼ်းတိုၼ်းၸၢင်ႈႁႅင်ႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးၵၢဝ်ႇပၼ်ဢီႈလႅဝ်ႉ မၼ်းၵေႃႈတွင်ႈမီးတႃပိုတ်ႇတႅင်ႇ ၶိုဝ်းပေႃးႁၼ်ငဝ်း ထမ်းၵူၼ်းထဝ်ႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ဢၼုရၵ်ႉဝတ်ႉထၼထမ်းႁဝ်းၶႃႈ ႁိုဝ် ၸိုဝ်ႈၸမ်ဢဝ် ၽယႃးၼၢၵ်ႈ လိူဝ်သၢင်ႈပဝ်ႇ။
มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนบ้านของพี่น้องชาวไทเขินนะครับผม แล้วก็มานั่งฟังเสินกันแบบสดๆ นะฮะ
ၵၼ်ဝႃႈၶႃႈတဵဝ်းပႆၼၵ်းၼၵ်းၵေႃႈ သုၵ်ႉသၵ်ႉၸႂ်ၶႃႈ၊ ဢဝ်ပႆလၢႆၼၵ်းၵေႃႈ ၼမ်ႁိူဝ်ႈၸိုမ်းယင်းၼႃႇ။ ၶႃႈၶႂ်ႈၶေႃပေႃး 10 ၵေႃႈၶေႃ 20 ၵေႃႈၶေႃ ဢၼ်ၸိူဝ်းသူၸဝ်ႈမေႃၵႆႉႁူႉ ႁိုဝ်ၵၢဝ်ႇပၼ်ၽယႃးၶႃႈ ႁိုဝ်မီးလၢႆ ဢၼ်သူၸဝ်ႈၵႆႉႁူႉလီမႃးႁဵတ်းလႅဝ်ႉ ဢၼ်ၵႂၢမ်းႁူႉသူၸဝ်ႈမီးပၺ်ႇၺႃႇၽၢႆ ႁိုဝ်တႅမ်ႈမၢႆပၼ်ၶႃႈၽွင်ႈ လၢင်းတီႈဢမ်ႇႁူႉၸႅင်ႈႁၼ်သႂ်ပွင်ႇ ႁိုဝ်တႅမ်ႈၸိုဝ်ႈၵၢဝ်ႇပၼ်ၵႂၢမ်း ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ လၢင်းတီႈႁူႉလႄႈဝၢင်း လၢင်းတီႈဢမ်ႇႁူႉ မိူၼ်ၵၢင်တၢင်း ယဵပ်ႇယမ်ပႆမႃးလႆႈ ဢၼ်ၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶႃႈဢမ်ႇႁူႉလႆႈမႃးၵၢဝ်ႇ ယႃႇတိဝင်ႇသႃႇ ပေႃႈလုင်းၵပ်းမႄႈပႃႈ ယႃႇတိဝင်ႇသႃႇ ၶိုၼ်ႈၶိုၼ်ႈတႆႈတႆႈ ဢဝ်ယူႇတီႈၼႆႈ ၽႂ်ယႃႇပေလိုမ်း ပေႃးၵႃႈဢီႈၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ လင်ဝႃႈႁူႉၶႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈဢဝ်ငိုၼ်း ဢဝ်ယၢဝ်းၼၵ်းၵႂႃႇၼမ် ႁိုဝ်ဢဝ်ၸိုဝ်ႈ ဢူဝ်ႈ ယဝ်ႉၶႃႈ ယင်းၵွၼ်ႇ။
ครับผมนะฮะ นี่วัฒนธรรมของ
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
วัฒนธรรมไทเขินต้นฉบับของเชียงตุงจริงๆ นะ จายีปะเมืองลางมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับผม วันนี้มีโอกาสมาเสิน มาบอกกล่าวถึงประเพณีวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวไทเขินเมืองเชียงตุงจริงๆ นะฮะ อนุรักษ์ประเพณีต่างๆ เหล่านี้ไว้นะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับผม วัฒนธรรมประเพณีนี่นับวันก็จะห่างหายไป วันนี้มีโอกาสมาเจอจายีปะเมืองลาง ก็เรียกว่าเป็นปลื้มนะครับผม ก็สุดท้ายอยากจะให้จายีปะเมืองลางนี่กล่าวคำอำลาขอบคุณสำหรับผู้ที่ชมคลิปเหล่านี้ แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวไตเขิน หรือว่าที่อยู่เชียงตุงก็ดี หลากหลายก็ดี ให้กล่าวไปถึง ฝากคำไปให้สำหรับชาวไทเขินทั้งหลายนะครับผม เอา ว่าไปแล้ว ส่งกำปากความเสนอว่าจะ
ဢၼ်လႆႈႁူႉလႆႈႁၼ် ဢၼ်လႆႈၵိူၺ်းလႆႈယိၼ်း ဢၼုရၵ်ႉဝတ်ႉထၼထမ်းႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်ဢွၵ်ႇမႃးၼႂ်း ၸႅပ်းထဵပ်ႈမူၺ်ႇမူၼ်ႉသိူၼ် ဢၼ်ဢွၵ်ႇမႃးၼႂ်းထီႇဝီႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈလၢႆႈဢွၵ်ႇမႃး ဢၼ်ၽဵတ်ႉၽူတ်ႉဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉၼႃႇ သူၸဝ်ႈလႆႈၵႆႉႁူႉလႆႈၵႆႉႁၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶေႃႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၼႃႇၼႃႇတိသ ဢၼုတိသ ဝၼ်းတူၵ်းဝၼ်းဢွၵ်ႇ ၶွပ်ႇတႂ်ႈဝၼ်းၼိူဝ် ၽႂ်လႆႈႁူႉၵေႃႈ ယႃႇႁႂ်ႈၼိုၵ်ႉထိုင်ၵၼ်၊ ၽႂ်လႆႈႁၼ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈၼိုၵ်ႉထိုင်ၶႃႈ။ ၶေႃႁႂ်ႈပဵၼ်လီပဵၼ်ငၢမ်း မၼ်းတႃႇမိူဝ်းၼႃႈ ၶေႃႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈလႆႈႁူႉလႆႈႁၼ်လႆႈၽင် ၶေႃႁႂ်ႈမီးဢႃႇယုယိုၼ်းသေၵမ်း ၵိၼ်ယႃႇတွၵ်ႇ ၸွၵ်းယႃႇယွၼ်း ႁႂ်ႈမၢၵ်ႇမုၼ်တူၼ်ႈတဝ်ႈ ၵႃႉဢွင်ႇၶၢႆမၢၼ် ၵႃႉယွၼ်ႉၵွၼ်ႇၶိုၼ်ႈ ဝႃႈလႆႈပဵၼ်ၼၼ်ႉ ပၢၵ်ႇယမ်ၵမ်ႇၵႃႇ မိူၼ်သွၵ်းၵမ်ႇပၢၵ်ႇၶႃႈ ၵိၼ်ယႃႇတွၵ်ႇ ၸွၵ်းယႃႇယွမ်း ၸူဝ်ႈၼႆႉၸၢတ်ႈၼႃႈ ၶေႃယႃႇတုၵ်ႉ ၶေႃယႃႇယၢၵ်ႇ ႁၢၼ်ႉၸူဝ်ႈႁၢၼ်ႉၸၢတ်ႈ ၽႂ်ယႃႇပေၽႃႇၼႄၵမ်းၶႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထုၶႃႈ။
ครับผม นี่เป็นคำเรียกว่าอวยพรสำหรับชาวไทเขินจริงๆ นะ จายีปะเมืองลางมีโอกาสพิเศษได้มาถ่ายทำนำเสนอนะครับผม ครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ขอบพระคุณครับผม มีโอกาสก็จะนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับผม